ครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทุกท่านพบผมมิสเตอร์ Shinobinon อีกแล้วครับ พบกับเกม Hitman Blood Money เย่โอเคครับก็อ่ะคือตอนแรกผม render ไปแล้วนะครับผมอ่าภารกิจเนี้ยครับ เราเล่นถึงภารกิจนี้แล้วแต่ว่าอยู่ดีๆแค่ไอตัวอัดหน้าจอเป็นอะไรก็ไม่รู้ครับผมเหมือนมันค้างครับ ก็เลยต้องเล่นใหม่ เนี่ยอุตส่าห์ได้ Silent Assassin แล้วอะ
At least you saved the secretary.
Yes, and we found and killed one of Mister forty-seven's accomplices.
โอเค ครับ
He wasn't alone.
Conversation เขาไม่อยู่คนเดียวเหรอไม่
No. He communicated by radio.
พวกมัน
What bothered us was the autopsy of the second assassin.
เหมือนติดต่อทาง วิทยุ ทางวิทยุโอ้
He was a class two clone.
Class two?
Fully functioning human clones, accelerated to adulthood.
เออ ระดับที่สองเหรอ อืม
They tend to die within eighteen months of maturity.
Tell me,
ไหนครับผม บอกผมมา หน่อยได้ไหม
just how widespread is human cloning?
We can't know for sure,
โอ้
but I'm sure we'll see thousands within a few years.
เราไม่รู้
Why?
ครับผม
Because of your jackalope president. He wants it legalized. Imagine that. The most insidious weapon the world has ever seen, and he wants to legalize it.
ครับ
But the public...
The public is an ass.
อะไร
Cloning is the ultimate weapon of mass destruction.
โคลนนิ่ง
It's a terrorist's wet dream.
But most Americans still support cloning, and...
อืม
Hopefully, this interview will change a few minds.
โอ้ มันใช้ศัพท์ขั้นสูงมันใช้ศัพท์
Maybe it'd help if they knew it was forty-seven that killed Chad Bingham's son.
ที่ผมแบบคิดว่ามันสูง นิดนึงมันก็เลย ยังไงอะ
What?
แปลไม่ทันฮะ อะไรวะ
We even had our best agent on the spot. We were ready.
เราเตรียม พร้อม
Good to hear your voice again, forty-seven.
ครับ
We got worried when you didn't get back to us.
โอเคครับ มีงานใหม่ครับ
It was just a little thing grabbed my attention.
ให้พี่โรสแล้วนะครับผม
We've got an extremely delicate mission for you, if you're interested.
โอเค
Mm-hmm.
โอเคครับผม
Always interested.
โอเค พี่โรสของเราไอ้นี่อยู่แล้วครับ
Hello, forty-seven.
สนใจทุกงานอยู่แล้ว
Your next assignment's in the Rocky Mountains.
อุตส่าห์ได้ Silent Assassin แล้ว แท้ๆอ่ะเดี๋ยว
Senator Bingham is being blackmailed by pornography tycoon
ผมขอเปลี่ยน
Lorne de Havilland, who has a compromising video of the senator's son, Chad.
ไอ้ นี่ก่อนแล้วกันเป็น Silencer แล้วกัน
The video shows Chad playing a little too rough with a nightclub dancer
โอเค อะไรเนี่ย last clip อ๋อ เพิ่ม capacity ได้นะครับผม
during a creative sexual tryst at one of de Havilland's adult nightclubs.
ไหนดูดิ เฮ้ย อยากใช้เอส เอ็ม จี เหมือนกันแต่ว่า
The girl didn't survive the encounter.
ไม่รู้ดิ อาจจะ ยังไม่ค่อยเหมาะกับงานเท่าไหร่
Senator Bingham's involved in a tight re-election campaign.
อ๋อกระเป๋า อัน นี้โอ้
The video could cost him the election.
pick lock ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
So could any future misbehavior by
จัดไป เอ้ย ความจริงคือ ไอ้ตรงเนี้ ยมันสำหรับ
Our client wants Haviland and Chad taken out.
ผ่านภารกิจ
He also wants the videotape.
นี้ไปแล้วนะครับผม แต่ว่าผมมาเล่นต่อมันก็เลยอัพให้นะ ครับผม
The client
โอเคมา ไหนๆก็ไหนๆ มา เริ่มกันเลย อุตส่าห์เล่นผ่านได้ Silent Assassin แล้วโคตรน่าเสียดาย โอเค เราจะรอมันนะครับ รีบขึ้นลิฟต์ดิพี่เร็ว เอ้า ไม่ทันเองนะ พี่ช้าเองอ่ะ ผมอุตส่าห์รีบเนี่ย วัยรุ่นใจร้อน อ่ะ อันนี้เดี๋ยวตานี้ผมจะเล่นไวเลย มา เข้าไปตรงนี้นะครับผม อ้าว สวัสดีครับ พี่ โอ้โห ปาร์ตี้ โอ้ สวัสดีครับน้องสาว โอ้ มองพี่อย่างนี้ อยากโดนจัดเหรอจ๊ะ มองพี่อย่าง นี้
This'll give you the extra.
โอเค สวัสดีครับ อ๋อ มันคือยานี่นะครับผม อ้าว ใคร ใครเรียกพี่ ใครเรียกพี่ handsome ใครเรียกพี่ handsome นี่จ๊ะ เรียก เมื่อกี้น้องเรียกพี่ handsome ใช่ไหมจ๊ะ อยาก อยากเจอฮึกกรีไหมจ๊ะ อือหือ ทะลัก ทะลัก ทำไมชีวิตจริงไม่เจอแบบนี้มั้งวะ นี่ โคตรน่าเสียดาย เออ แต่ไม่เป็นไรครับผม อ่ะ มา ปาร์ตี้แบบนี้แม่งต้องมีคนมีเงิน เอ้ย มียามเฝ้าครับผม ตอนนี้เรายังเข้าไปไม่ได้นะ ให้ยามมันไปก่อน สวัสดีครับพี่ ผมมานี่เฉยๆ มายืนเล่นเฉยๆ เอ้า พี่ไม่เข้าไปอ่ะ เข้าไปดิ พี่มองอะไรผมเนี่ย พี่มองอะไรผมเนี่ย โอ้ มองอะไรพี่ ไปไปหันไปหันไป เอ้า สวัสดีครับ เออ กว่าจะเข้าไป โอ้ อืม ไปซะ โอเค มันไปแล้ว จากนั้นนะครับ เราจะไปตรงนี้ เอาเฮ้ย ชิบหายแล้ว มียามว่ะ โอเคครับ เราจะเดินตามมันไปเพื่อที่จะเอาชุดนะครับผม เอาชิบหายแล้วไม่เห็น เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน หลบก่อน อะไร อะไรของมึงเนี่ย โอ้ โอเค หวัดดี นี่ นี่ฉีดยาสลบแม่ง โอเค เปลี่ยนชุดนะครับ แล้วก็เอาปืนมา เดี๋ยว นี่ แล้วก็ ดับไฟฮะ ดับไฟ ปิดไฟใส่ก่อน จะเข้ามุ้งนอนคิดถึงใบหน้า โอเค ตอนนี้เราอำพรางซะเนียนเลย บอกเลยว่าเนียน โอเค ตรงนี้ไม่มีใครเห็น เราใส่ยาปลุกเซ็กให้เป้าหมายตัวแรกนะครับผม ซึ่งพอเขากินเข้าไปนะครับผม จะเข้ามาจื้อคึกกรีแน่นอน โอเค โอเค มายัง มายัง โอเค มันกำลังนั่งอยู่ แต่ไม่เป็นไรครับ เราใส่ยาให้มันละ เฮ้ย ระหว่างนี้เรานี่ก่อน เราไปตรงนี้ก่อน แป๊บหนึ่ง เราจะไปที่ห้องครัวนะครับ เพื่อเอาของนิดหน่อย สวัสดีจ้า ขออนุญาตครับพี่ ขออนุญาตครับ โทษทีพี่ โทษที หลบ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 หน่อยหลบหน่อย โอเคครับ เราจะไปตรงนี้นะครับ มามามา ผมจะไปเอาของตรงดีอีกหน่อยสิพี่ โอเคครับ ห้อง staff อยู่นี่นะครับผม staff ทวิตหรือเปล่าไม่ใช่นะ โอเค ห้อง โอเค ไส้กรอก เดี๋ยวเราหยิบมาก่อนนะครับผม เราจะเอามา เอามาทำอะไร เดี๋ยวมาติดตามกัน นี่ หลบ หลบดิ หลบดิ หลบไปดิ โอเค โอ้ ปาร์ตี้นี้ถ้าเกิดไม่มี เขาเรียกว่าไงอะถ้าไม่มีนักฆ่าอะไรเนี่ยก็ถือว่าโอเค อ้าว สวัสดีครับลุง มานั่งอะไรตรงนี้คนเดียว โอเค มายัง โอเคครับ ไอ ไอเป้าหมายเรากำลังจะพาผู้หญิงมาออฟนะครับผม โอเค อ่า นี่ครับ เราจะทิ้งไอ้นี่ก่อน ทิ้งไส้กรอกนะครับ อ่า เราจะทำอะไรกับไส้กรอกดูกันนะครับ แป๊บนึง นี่ครับ เราจะใส่ยาสลบในไส้กรอก จากนั้นก็เก็บมา นี่ครับ โอเคครับ หิ้วน้องหนูมาละ หิ้วหนูละ สวัสดีครับ มองอะไรครับ มองอะไรครับ ไหนพี่ ท่านแน่ เอ้า เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย ชิบหาย มีคนเจอศพว่ะ สวยแล้ว โอ้ย เวน เออ แต่ไม่เป็นไรครับ ผมได้ Silent Assassin แล้ว ผมไม่ ไม่ ไม่ห่วงแล้ว อันนี้ผมจะมาเล่นให้ดูเฉยๆ ความจริงเนี่ย จะพูดว่ายังไงอะ อ้าว สวัสดีครับพี่ชาย โอเค เดี๋ยวเราจะตามมันไป มันจะไปทำอะไรไม่รู้ข้างล่าง เดี๋ยวเราจะมาดูกัน อ่า เชิญครับ ผมมาคุ้มกันเฉยๆครับ ไม่มีอะไรครับ ไอความจริงไอบอดี้การ์ดที่ตายเนี่ย ไอตัวเมื่อกี้ครับ มันจะเดินเข้ามาในห้องเนี้ย เราสามารถเก็บเหมือนฉีดยาสลบใส่มันในห้องนี้ได้นะครับผม โอเค สวัสดี พอฉีดยาสลบเสร็จเดี๋ยวมันก็อย่างเงี้ยครับผม ยังไงอะ เดี๋ยวมันก็คงฟื้นในอีกไม่นาน โอเคครับ เราจะเดินตามมันไป โอเค มาสิพี่ เฮ้ย คนตกตึก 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 เออ <laughs> โอเค ภารกิจแรกไปแล้ว ต่อมาภารกิจที่สอง อ้าว โอ๊ย เอ้ย เอ้า ชิบหาย ไม่น่าไปให้เจอเลย เวรละกู เวรละ สวยละ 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 หลบก่อน หลบก่อน เอาชิบหายแล้ว โอ๊ย โอ๊ย ตาย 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 โอเคครับ ขออนุญาตรีใหม่ครับผม ผมไม่น่าให้มันเจอเลย <laughs> โอเค โอเค ขออีกที ขออีก โอเคครับ หลังจากที่ผมจัดการศพเรียบร้อย เดี๋ยวผมจะไปที่นี่ต่อครับ โอเค แป๊บนึง ผมลืมเอาไส้กรอกทำพิธีกรรมนิดหน่อย นี่ มา มา เราจะทำอะไรครับ ยาสลบนะครับผม นี่ เอายาสลบฉีดไว้ในไส้กรอก เดี๋ยวเราจะเอาไปให้ใครกิน เราจะมาดูกันนะครับผม มา โอเค ต่อไปเราก็ขึ้นไปตรงนี้นะครับ ฝาน้ำตกไปเลย นี่ โอเคครับ เราจะขึ้นไปตรงนี้กัน อ่า เปิดลิฟต์ นี่ ไปสตูดิโอกัน โอเค ซึ่งสตูดิโอก็อยู่ตรงนี้ อ่ามา โอเค เหมือน เอาสวัสดีครับ โอเค เราเข้ามาในนี้ครับ โอเคครับ นี่ครับ เนี่ยครับผม ที่เราจะให้กินนะ ไส้กรอกนะครับผม เป็นหมานะครับผม แต่ว่าความจริงคือผมจะใส่ยาพิษก็ได้นะครับผม แต่ว่าไม่อยากทำร้ายน้องหมา ให้น้องหมาแค่สลบไปดีกว่า โอเค หลังจากมาสูบบุหรี่เสร็จ สูบบุหรี่ทำไม่ดี ทำให้มันทำให้ตกตึกตาย เอ้า อะไร เอ้า เดี๋ยว เอ้า ยังไม่สลบอีกเหรอ เอ้า เฮ้ย หมาบั๊กปะเนี่ย เอ้า สวัสดีครับพี่ สงสัยหมาบั๊ก แต่ไม่เป็นไรครับผม มันไม่ได้ขึ้นในนี่ มันไม่ได้ขึ้นอะไร โอเคพี่ ไม่มีอะไร โอเค ขโมยวิดีโอเทปมานะครับผม จากนั้นเราก็ไปที่ห้องกล้องวงจรปิดต่อนะครับผม ไปทำอะไรเราจะมาดูกัน อ่า นี่นะ โอเค ห้องอยู่นี่ อ่ะ เปิดประตู เฮ้ย อ๋อ มันพลิกล็อกได้ โอเค พลิกล็อกกันเถอะ โอเค โห มีสองคน เดี๋ยวรอให้ไอ้นั่นแยกไปก่อนนะครับ แยก ให้ไอ้นั่นแยกออกไป เอา สวัสดีครับพี่ชาย มองอะไรอะพี่ แหม เข้มจริงๆ โอเค ไอ้นี่ไปละ เดี๋ยวเราจะ นี่ครับ เราจะปืนออกมา จากนั้นก็ทิ้งปืนไว้ตรงนี้นะครับผม ให้มันเห็น เบี่ยงเบนความสนใจ นี่ครับ โอเค ไปดูครับ เฮ้ยพี่ตรงนู้นมีอะไรอะ เอ้า พี่มาดูดิ เอ้า พี่ไม่ดูเหรอ เอ้า อ๋อ สงสัยวางผิดที่ว่ะ โอเค เดี๋ยวอีกทีนึง แป๊บนึง รอให้อีกตัวนึงไปก่อน และแม่งไอตัวนั้นเข้ามาพอดีว่ะ เดี๋ยวค่อยจัดการแล้วกัน อืม ให้ เดี๋ยวให้ตัวหน้าประตูมันไปก่อนนะครับ โอเค มาเปิดเข้าเปิดออกอย่างนี้ เป็นผมผมรู้ตัวแล้วนะเนี่ย ว่ามันมีพิรุธ โอเค ไหนมึงยังไม่รู้ตัว กูก็จะทิ้งปืน อ่ะ พี่ไปดูเลย ตรงนั้นมีอะไรเร็ว โอเค นี่ จากนั้นก็ เอาเฮีย โอ้โห แบงเอ้ย ชิบหายละ เพนก่อน โอเคครับ ไม่เนียนละ ช่างหัวมันฮะ เพราะว่าไม่เป็นไร เพราะว่าผมก็ได้ Silent Assassin มาแล้ว ผมไม่ห่วงอะไรแล้วตอนนี้ โอเค ผมรีบไปดีกว่า โอเค ไปเปลี่ยนชุดแล้วก็รีบไปดีกว่า อืม อืม ความจริงไม่รู้สิ ผมคิดว่าผมควรจะไอเนี่ยยังไงอะ จะวางปืนให้มันห่างจากประตูกว่านี้นิดนึง ให้มันต้องเสียเวลาเดินไปเก็บอะ อ่ะ โอเค มึงก็นอนไปแล้วกัน นอนอยู่ตรงเนี้ย นอนให้พอ โอเค โดนยิง ขอนี่แล้วกัน เพนคิลเลอร์ ยาแก้ปวดกินไปก่อน โอเค มา ไปตรงนี้ครับ มาหลีกไปดิ หลีกไป โอเคครับผม น้องๆ โอ้โห นี่มันปาร์ตี้ชมรมคนชอบชัดๆ โอ้โห โอ้ แล้วซานตาคลอสมาเมาอะไรตรงนี้เนี่ย มีซานตาคลอสขี้เมาด้วย เรียกลิฟต์ดิโว้ย เร็วๆลิฟต์ เออ กว่าจะลงมานะ เออ ไป เพนแล้ว ผมเพนแล้วเนี่ย โอเค ฮะ ไป วิ่งละกู ไปแล้ว โอเคครับ เรียบร้อย คงไม่ได้ Silent Assassin หรอกครับผม โอเค นักฆ่ารับนะ โอเคครับ ช่างมันครับ แค่นี้แหละ ครับ ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด sub นะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับผม สวัสดีครับ